EyeHerb EP 28 นี้อายจะพามาทำเมนูต้อนรับวาเลนไทน์กันค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้เลยนะคะ เริ่มจากตุ๋นช็อกโกแลต เนย และผงโกโก้ในหม้อน้ำร้อนค่ะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็ยกลงพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาตีไข่กับน้ำตาล แล้วก็เกลือให้ขึ้นฟูเลยนะ ตีให้แรงๆค่ะ แล้วก็มาผสมช็อกโกแลตที่เย็นแล้วนะ ร่อนแป้งลงไปในชามผสม เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน สูตรที่ไอทำวันนี้ไม่ใช้เตาอบนะคะ จะใช้เป็นการนึ่งแทนค่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป นำใส่พิมพ์รูปหัวใจเลย เมนูวันนี้เหมาะมากกับเป็นเมนูเอาใจคนรักในวันวาเลนไทน์ แต่ถ้าทานหวานมากๆก็ต้องระวังเรื่องน้ำตาลสูงกันด้วยนะคะ มีตัวช่วยอย่างผักเชียงดาก็จะดีมากเลยค่ะ นำเข้าเตานึ่งด้วยไฟอ่อน 30 นาที ระหว่างที่รอเรามาฟังสาระดีๆกันดีกว่าค่ะ ผักเชียงดาหรือผักจินดาเป็นผักพื้นบ้านที่พบมากในภาคเหนือ มีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย โดยในผักเชียงดาจะมีพลังงาน แคลเซียม ใยอาหาร ธาตุเหล็ก ไขมัน ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต วิตามิน และโปรตีนค่ะ และในผักเชียงดายังพบสารสำคัญคือ gymnemic acid ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งการขนส่งน้ำตาล ชะลอการดูดซึมน้ำตาลบริเวณลำไส้เล็ก นอกจากนี้ gymnemic acid ยังกระตุ้นการสร้างและซ่อมแซมเบต้าเซลล์ในตับอ่อน กระตุ้นให้มีการหลั่งอินซูลินเพิ่มมากขึ้น เป็นผลให้น้ำตาลในเลือดลดลงนั่นเองค่ะ นี่เลยขนมของเราสุกแล้วค่ะ จะใส่จานแล้วก็ตกแต่งด้วยซอสสตรอเบอรี่ น่ารักไหมคะ เติมสตรอเบอรี่สดลงไปอีก 2 ลูก เดี๋ยวเรามาทำสมูทตี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ใส่น้ำแข็งป่น ใส่สตรอเบอรี่ลงไป ใส่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ นม โยเกิร์ต และน้ำเชื่อมค่ะ ปั่นให้ละเอียด สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่กับโยเกิร์ตนิดหน่อย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ แล้วก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ